สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ ช่องของแอดลงเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอมครับ เอาไปใส่โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ มื้อวานนี้มาเบาๆครับ ให้สองกับเจ็ดเนาะครับให้ตัวเดียวเป็นเจ็ด ให้มาเจาะเจ็ดสาม สามเจ็ดครับพิเศษครับ สี่แปดก็เป็นให้เป็นสามตัวเนาะครับแต่ว่าก็บ่เป็นห้าสี่แปดครับ ครับมาตามต่อกันครับมื้อนี้ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับสี่เจ็ดหนึ่งสามห้าครับ สี่เจ็ดหนึ่งสามห้าครับ วิ่งรูดเป็นสี่กับเจ็ดครับ เจ็ดก็ยังให้มาอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวเป็นสี่ครับมื้อนี้ให้ตัวเดียวเป็นสี่ครับ เบิ้ลก็มีโอกาสเบิ้ลสูงครับมื้อนี้ เบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ดเด้อครับมื้อนี้ครับ ชุดสองตัวครับ สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ ชุดสามตัวครับ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามห้าหนึ่งสี่สี่เจ็ด สามสี่ห้า มีโอกาสเลข พี่น้องกับเลขเบิ้ลครับมื้อนี้มั่นใจครับแอดมั่นใจมีโอกาสเลขพี่น้องกับเลขเบิ้ลมากครับ สามสี่สี่ห้า ครับตัวระวังครับระวังแปดครับ แปดสามแปดห้าครับ ถ้า สามตัวก็ เป็นแปดเป็นสี่เป็นเจ็ดนะครับแปดสี่เจ็ดครับ ครับ ย้ำอีกครั้งครับเบิ้ลกับพี่น้องครับมีโอกาสครับ แนวทางแนวทางก็มีโอกาสเข้าโอกาสหลุดครับมาหน่อยมาหลายก็ธรรมดานะครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่า มีเลขมักเลขชอบมาตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่มีก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้กันทุกๆมื้อทุกๆวันครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถ้ามักก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีโชคดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ